เอาละกลับมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับนี่กระทรวงยุติธรรมนะครับขอเชิญร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและก็ยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่เจ็ดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีคดีข้อพิพาทก่อนฟ้องและคดีหลังศาลมีคำพิพากษานะครับ ร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่เจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและยุติธรรมพบประชาชนนะครับนะ มีหนี้ต้องแก้ไขลุกก้าวไปอย่างยั่งยืนวันที่หกพฤษภาคมนี้เป็นวันศุกร์นะครับเวลาเก้าโมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับที่โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี พี่น้องสามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่สายด่วนหนึ่ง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 นะครับแล้วก็กดเจ็ดเก้าครับพี่บ่าวเนยแต่ถ้าว่าอยากอีรู้ละเอียดเลยก็คือท่านที่สุราษฎร์ครับทำงานบังคับคดีสุราษฎร์ธานีเนี่ยศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด สาม แปด หนึ่งนะครับถึงช่องครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า ห้า สาม แปด หนึ่งถึงช่องนะครับนะอันนี้สำนักงานบังคับคดีสุราษฎร์ธานีครับพี่บ่าวเนย
อืม
มากับเย่นะครับโดยท่านสมรักเทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมาเป็นประธานในการเปิดมหกรรมในครั้งนี้คาดว่าจะมีพี่น้องเข้ามาร่วมในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยกับจำนวนมากนะครับพยานที่สำคัญเลยนะครับเน้นย้ำว่าคนที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ขอให้ทันนี่แหละครับพี่บ่าวเนยได้กรวด เอ ที เค มาก่อนแล้วก็ถ่ายรูปไปในมือถือนะ
อ่าใช่ครับ
อ่านะครับกรวดเหย่งมูกให้เรียบร้อยแล้วก็
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ดี
ภายในยี่สิบ
อืม
สี่ชั่วโมงต่อต่อเช้านี้ที่ไปร่วมงานแล้วเขากันก็
วันเย็นก็ตรวจได้ล่ะ
อ่ากรวดแล้วก็ถ่ายรูปใส่มือถือไปตั้งแต่เปิดมือถือก็เลย
อืม ครับ
ก็เดินเข้างานได้เลยนะครับนะ
อืม
เอานี่ท่านสมรักเทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางมาโดยตนเองมากำไกลเกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่เจ็ดที่สุราษฎร์ธานี